ฟรานซิสโกกิติพันธ์และอัญจลาโยลดา ท่านมาที่นี่โดยไม่มีใครบังคับแต่มาโดยอิสระและเต็มใจเพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ครับ
ค่ะ
ท่านพร้อมที่จะดำเนินชีวิตสมรสเพื่อรักและให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตหรือ
ครับ
ค่ะ
ท่านพร้อมที่จะรับบุตรจากพระเจ้าด้วยความรักและให้การอบรมสั่งสอนบุตรนี้ตามกฎของพระคริสต์เจ้าและของพระศาสนจักรหรือ
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อท่านทั้งสองตั้งใจจะสมรสเป็นสามีภรรยากันให้จับมือกันและกัน และแสดงความสมัครใจของท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าพระศาสนจักร
I spent my whole life calling you mine and hoping someday I take you away. But I find myself here at the end of our years, hoping for just one more day with you, dear.
กระผมฟรังซิสโกกิติพันธ์ธีรวชิรากุล ขอรับคุณอัญจลายลดา กาญจนชัยสิทธิ์เป็นภรรยา และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาเจ็บป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและให้เกียรติยกย่องคุณในทุกๆวัน จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ดิฉัน อัญจลาการโยลดากาญจนาชัยสิทธิ์ ขอรับคุณฟรานซิสโก กิติพันธ์ ธีรวชิรกุลเป็นสามี จะขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามทุกข์และยามสุข ทั้งในยามเจ็บป่วยและยามสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณในทุกๆวันของชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่
คุณอัญจลายลดา กาญจนชัยสิทธิ์โปรดรับแหวนวงนี้ ไว้เป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผม เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
Spent my whole life calling you mine and hoping someday I'd take you away. But I've got no plans, so just take my hand. And for one more day, you and me run away. Oh, oh, let's go where nobody knows, and let the wind take us away. Oh, wherever we go, I hope that you know that our love will always remain. Oh, oh, let's go where nobody knows, and let the wind take us away. Oh, wherever we go, I hope that you know that I'm gonna love you for all of my days. I'm gonna love you for all of my days.